สวัสดีค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็พบกับปุ๊กอีกเช่นเคยนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ งานออนไลน์ก็กำลังแพ็คสินค้านะคะ สินค้าผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ก็ตัวนี้จะส่งให้ลูกค้าอยู่บุรีรัมย์วันนี้ออเดอร์เราแบบปังมากๆเลยตอนนี้นะคะ จะตัดรอบส่งละยังแพ็คไม่เสร็จเลย สุดยอดเลยนะคะ สินค้าของเราเนี่ยนะเป็นสูตรที่เข้มข้นทานน้อยเห็นผลไวนะคะ หยุด ลดอาการปวดได้ทันทีเร็วมากๆ แล้วก็หลายๆคนนะคะ ที่ทานเข้าไปแล้วประทับใจแล้วก็มีการสั่งซื้อสั่งซ้ำเห็นไหมคะ ออเดอร์ปังๆเลยอะสำหรับคลิปนี้นะคะก็นะคะเดี๋ยวบุ๊กนะคะจะมาไขข้อข้องใจสำหรับหลายๆท่านแทบจะทุกสายเลยนะคะก็สอบถามผลิตภัณฑ์ของเรานะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวเนี้ยนะคะที่บุ๊กขายอยู่ณปัจจุบันนะคะว่าผลิตภัณฑ์นะคะ ปลอดภัยไหมทานเข้าไปแล้วมีผลกระทบต่อร่างกายหรือเปล่านะคะก็การันตีได้เลยว่าตัวดีบูนตัวนี้นะคะจะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอย.นะคะหลายๆคนเนี่ยถามมาเลยว่าเอ๊ะมีอย.ไหมคะของเรานะคะได้รับการรับรองจากอย.ชัดเจนเช็คได้เลยนะคะอ่ะนะพูดปากเปล่านะคะก็จะน่าเชื่อถือหรือเปล่าล่ะเรามีหลักฐานนะคะก็สำหรับกล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องที่เราจะส่งให้ลูกค้าเลยนะคะก็จะมีการซีลตัวพลาสติกเนี่ยอย่างแน่นหนาเห็นไหมคะจะไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนี่คือแกะออกจาก ลังเลยที่เบิกจากทางบริษัทนะคะค่ะนะวันนี้นะคะท่านไหนนะคะที่อยากจะเช็คเลขอย.นะคะนี่เลยนะคะข้างกล่องตัวนี้ได้เลยอ่านะคะเลขอย.จะอยู่ข้างกล่องนะคะลูกค้าค่ะทุกท่านค่ะเลขอย.อยู่ข้างกล่องอ่ะซูมให้ดูกันเลยนะคะเห็นไหมเอ่ยนี่นะคะ เลขอย.นะคะตัวนี้นะคะเลขอย.ของเราก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้า สี่ห้าหก ห้า ศูนย์ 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 และสองนะคะอ่าซูมกันให้ดูเลยนะคะค่ะช้านิดนึงนะเดี๋ยวจะได้แบบสำหรับบางท่านที่จดแล้วก็ไปตรวจสอบเลขอย.ได้เลยนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่านะคะสินค้าของเรานะคะทานเข้าไปแล้วนะคะ ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายนะคะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นมากๆเลยค่ะแบบ ลูกค้าประทับใจทั่วประเทศดูจากออเดอร์ของเราได้เลยสำหรับใครที่ได้ทดลองทานนะคะอาการปวดลดลงจะกลับมาสั่งเซตใหญ่กันทุกคนเลยนะคะค่ะเซตใหญ่ก็จะเป็นเซตหนึ่งเดือนนะคะถ้าเป็นเซตหนึ่งเดือนเนี่ยนะคะก็จะเป็นเซตนี้เลยนะคะเซตหนึ่งเดือนเนี่ยค่ะหกกล่องเนี่ยก็ตัวนี้นะคะเป็นเซตหกกล่องเนาะตัวนี้ลูกค้าอยู่เชียงใหม่นะคะหลังจากที่ทานไปทดลองทานไปสองกล่องอาการปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกเนี่ยหายเดินได้เดินคล่องก็มาสั่งเซตใหญ่เพื่อฟื้นฟูให้ระบบเซลล์ร่างกายนะคะได้กลับมาฟื้นตัวและใช้งานเนาะได้ยาวนานมากๆอ่ะนะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะเป็นการตอกย้ำว่าสินค้าของเรานะคะผ่านอย.เนาะมั่นใจได้เลยค่ะปลอดภัยหายห่วงนะคะเดี๋ยวตอนนี้ต้องขอตัวไปแพ็คสินค้าก่อนนะคะ ไปละบ๊ายบายค่ะ